สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ แห่รอบนะคะ สามนะคะสามรอบนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่ก็เดินรอบนะคะ สามรอบเนาะเพิ่งได้ รอบแรกนะคะ เนี่ยใกล้จะถึงแล้วรอบแรก รักอยู่ใส่ละพอข่อย หญ้าสิเอ้ย อยู่หลังอยู่หลัง แล้วแหงยางบ่นั่นปันไดอีพอวะอยู่ทางไหนล่ะอีพอนั่น เฮ้ยอีพอพ่องอยู่ทางไหน บ่เบิ่งเล่าแน่เด้เบิ่งเล่าให้แน่เด้ เออแล้วแหงยางปัวเปียปัวเปียอยู่นะ เจ้าที่จอบๆให้ข่อยเบิ่งแน่เด้อพ่อพื้นเอ้ย
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ ทีปะรูปานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง อิตายา สุขายา ข้าแต่องค์เจดีย์พระพนม ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว พร้อมหมู่คณะ ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนให้ครอบครัวของข้าพเจ้า พ้นแต่ความทุกข์ ความเจริญ ภิกขุสังโฆ
นี่นะคะคุณ FC คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้วันบุญใหญ่นะคะ บุญใหญ่ เดิน3รอบนะคะทุกท่าน เนี่ยก็รอบสองนะคะ รอบสอง
สำเนียง ลาด รอง บ้านขวางขอนแก่น100 บาท นางสิริรัตน์วงศ์ไทยอำนาจเจริญ100 บาท
จะล้ม
นายกฤษณาลิมโลนางสาว
ย่าเดินนะย่าเดินนะย่าเดินเดินเดินย่า
ไม่นับอันรวมนะคะ ไม่นับอันที่โอนนะคะเนาะก็เก็บ200,000เท่าไหร่ป้าออนจำได้ไหม207,000ใช่ไหมจ้ะ
207,799บาทค่ะ
เราไม่นับบัญชีที่โอนมาทางวัดนะคะนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยอดนะคะ FC ร่วมทำบุญนะคะ
FC ทั่วโลกนะคะ FC พอตอนะคะ
คนที่ไปติดกันที่นาเรานะคะเนาะก็ทั้งหมดก็207,000กว่าบาท แล้วก็ไม่นับบัญชีที่โอนมาทางวัดนะคะ บุญกุศลยิ่งใหญ่นี้ ขอให้คุณลุงคุณป้าชนะทุกอย่างนะคะ ชนะด้วยความดีศีลธรรมนะคะเนาะความทำบุญนะจ๊ะลุงป้าเป็นคนใจบุญสุนทานนะคะ ให้มุกด้วยนะให้มุกด้วยนะ นี่นะคะ ยาวถึงโน่นนะคะ FC นะสามผืนใหญ่นะคะเนาะ ชื่อเยอะมาก เขียนทียิบตัวหนังสือแอนหอมนี่น่าจะเป็นตัวนี้ไม่งามนะคะ ตัวนี้น้อยนะคะ เขียนเยอะมาก ผ่านช่อง YouTube ของเราทุกช่องนะคะ FC จ๋านะคะบุญนี้ขอให้ FC ทั่วโลกทั่วประเทศทุกภาคของประเทศไทย FC พนมเมืองนะคะรักนะแต่ไม่แสดงอำนาจไม่มีแต่แสดง
เอาทำไมพันไปอย่างนั้นนะ
เข้าในวัดแล้วขึ้นบนวิหาร
จับด้วยนะคะ จับด้วย โอ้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 
เข้าไปข้างในใช่ไหมได้ได้ค่ะ
ทำไมพันไปอย่างนั้นน่ะทำไมเราไม่จับ
ยาวมากค่ะ หลายร้อยเลยนะคะ หน้าองค์พระธาตุนะจ๊ะ รายชื่อ FC ทั่วโลกนะจ๊ะ นะคะบุญยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ จนแบบนะคะ เราคิดไม่ถึงเลยนะจ๊ะ FC นะคะ ทั้งยอดทำบุญทั้งรายชื่อทุกอย่างเลยนะคะ ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
เอ้าทำไมเราไม่เดินล่ะ เดินนะเดินเดินเดิน คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้วันบุญนะคะ วันบุญค่ะ วันบุญจับได้นะคะ คุณ FC ทั่วโลกนะคะ FC พ่อต้อลุงพลป้าแตนนะคะ จับได้ค่ะ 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 จับจับย่านมันโงย โอ้ บ่เห็นว่ามันสิโงย เออความโงย
อนิจจาวัฏสังขาราอุปนวายสมิโนอุปชิตวา